สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคย ในรายการพระวาจาคือชีวิตนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าจากหนังสือพงศ์กษัตริย์ฉบับที่หนึ่ง ในบทที่ สิบเอ็ด ข้อสี่ถึงข้อสิบสาม พระวสารของนักบุญมาระโกในบทที่ เจ็ด ข้อ ยี่สิบสี่ ถึงข้อ สามสิบ นะครับ วันนี้จะเห็นได้ว่า ชีวิตของกษัตริย์ซาโลมอนนะครับ ที่ใช้ชีวิต เพียงเปลือกนอก ชีวิตภายนอก หรูหราสุขนิยมนะครับ หาความสุขใส่ตัวในทุกๆรูปแบบ มเหสีมากมาย ทรัพย์สินเงินทองมากมาย หลงลืมโอกาสที่ ได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้ช่วยดูแลประชากรชาวอิสราเอล หลงลืม พระพรพิเศษ แห่งปรีชาญาณ แห่งการวินิจฉัยที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบให้ ไม่สำนึกบุญคุณ ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ลูกๆที่อกตัญญู ต่อพ่อแม่ มักจะไม่เกิดผลดีต่อชีวิตอย่างแน่นอนเช่นเดียวกัน กับกษัตริย์โซโลมอน วันนี้อาณาจักรของกษัตริย์โซโลมอน ได้ถูกแบ่ง นะครับ นี่คือชีวิตช่วงที่กษัตริย์โซโลมอน แก่ตัวแล้วนะครับใกล้จะตายทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงคือความรัก พระองค์ทรงคือการให้อภัย พระองค์ยังทรงให้อภัยกษัตริย์โซโลมอนนะครับ และที่สุดแล้ว ท่านก็ ต้องตายไป ในที่สุด แต่ องค์พระผู้เป็นเจ้าจะเหลือ เผ่าหนึ่ง ไว้ให้บุตรของกษัตริย์โซโลมอนต่อไป นี่คือความรัก การให้อภัยขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่มิ รู้จบสิ้น นะครับกษัตริย์โซโลมอนทรงลบหลู่พระองค์อย่างถึงที่สุด สร้าง เครื่องประดิษฐานต่างๆเป็นเทพเจ้ามากมายนะครับ ขอคริสตชนได้ มีชีวิตภายในที่แข็งแรงเข้มแข็ง อย่าลืมว่าถ้าเป็นชีวิตภายนอกสุขเพียงชั่วคราว งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะครับ ในที่สุดแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมมองว่าในพระวสารของนักบุญมาระโกนะครับ มองถึงว่าคนกันเองนะครับทรยศหักหลัง คนอื่นไกลกลับให้เกียรติยกย่องนะครับ คนกันเองทรยศหักหลัง คนอื่นไกลกลับให้เกียรติยกย่ององค์พระเยซูเจ้านะครับ ในบ้านต่อว่า ในวันที่พระองค์ทรงถูกนำไปตรึงกางเขน ประชาชนซึ่งเห็น มหัศจรรย์แห่งความรักที่พระองค์ทรงมอบให้ กับทุกๆคนที่ต้องการการบำบัดรักษา ยัง กล้าที่จะตะโกนว่า ให้เอาพระเยซูเจ้าไปตรึงกางเขน เป็นคนกันเองนะครับ แต่คนอื่นไกลในวันนี้ ให้เกียรติและยกย่องพระองค์ และวันนี้พระทัยดีขององค์พระเยซูเจ้า ก็โปรยปรายลงมาเหนือแม่ที่ลูกสาวถูกปีศาจสิง ความพยายามบอกเหตุผลให้กับองค์พระเยซูเจ้า ทำให้ ทุกคน ได้รู้ถึงชีวิตภายในของเธอ นะครับ สิ่งที่ออกมาจากชีวิตภายในของแม่คนนี้ก็คือถูกแล้วพระเจ้าข้า แต่ลูกสุนัขที่อยู่ใต้โต๊ะ ก็ยังได้กินเศษอาหารของลูกๆ ถูกแล้ว พระเจ้าข้าแต่ลูกสุนัขที่อยู่ใต้โต๊ะก็ยังได้กินเศษอาหารของลูกๆนะครับ นี่คือชีวิตภายใน ของแม่ ผู้ซึ่งทั้ง สุภาพและถ่อมตน กล้าหาญที่จะบอกเหตุผล กับองค์พระเยซูเจ้า เศษอาหารก็ยังดี พระองค์ให้ไปเลยให้ทุกอย่างให้ความช่วยเหลือ ประชากรชาวอิสราเอลในทุกเรื่อง ข้าพเจ้าดิฉันเป็นหญิงต่างชาติ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพระองค์เลยแต่ดิฉันรู้ว่าพระองค์ทรงช่วยเหลือดิฉันได้ ขอเศษอาหาร ขอ มหัศจรรย์เล็กๆขอพระทัยเมตตาเล็กๆของพระองค์ ให้กับลูกสาวดิฉัน ให้ได้เป็นปกติ และพระทัยดีขององค์พระเยซูเจ้าก็เกิดขึ้น ที่เขตเมืองไทระนะครับ นี่คือชีวิตของแม่ผู้ซึ่งยืนหยัดมั่นคง ในชีวิตภายในที่รู้ว่าองค์พระเยซูเจ้าจะทรงช่วยเหลือ ท่านได้นะครับ ผิดกับที่บ้านเกิดขององค์พระเยซูเจ้าเป็นใคร เป็นลูกช่างไม้ไม่ใช่เหรอ แม่ชื่อ มารีพ่อชื่อโยเซฟ มีพี่น้อง นี่คือความแตกต่างของชีวิตภายในของบุคคล นะครับ เวลานี้ผมเป็นกังวลอย่างถึงที่สุด กับ เด็กๆที่กำลังถูกผู้ใหญ่บีบคั้นอยู่ที่ชลบุรีเขตหนึ่ง ผมเป็นกังวลสวดภาวนาให้ นี่ถึงขั้น ต้องไป เข้าสู่ขบวนการของตำรวจ ขบวนการของตำรวจนะครับขอพี่น้องคริสตชนอย่าได้พบอย่าได้เจอกับขบวนการเช่นนี้ เขาเล่นเราถึงขั้น เรา ลำบากแน่ และน้องๆกำลังลำบากนะครับ ผมวอนขอองค์พระผู้เป็นเจ้า ได้ช่วยเหลือน้องๆด้วยครับ ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่านขอบคุณครับ